แต่เขาหมุนเก่ง
ครับ วันนี้เราจะมา เที่ยวชมหลวงพ่อโคดมณวัดสัมมาราม หรือเรียกว่าเขาน้อยนะครับ
คือในพื้นที่สัมมาราม
ชาวบ้าน นะครับทุกคนสามารถมากราบไหว้ได้นะครับมาเที่ยวชมกันได้ ครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง นะครับบ้านสัมมารามธรรมสามหรือสามสาม นะครับจะมีอยู่หลายชื่อเหมือนกัน มีคนเอารถยนต์ขึ้นมาได้เนอะ
ได้เนี่ยจะมาดูตรงนี้
อ๋อ ครับนี่ ทางรถยนต์ขึ้นมาได้เลยครับ ตรงนี้จะเป็น วัดสัมมารามนะครับ คำหัวน้อย ก็ เป็นอันซีนเหมือนกันนะครับอันซีนของตำบลเขาขุงเหมือนกัน ครับเราได้เที่ยวชม วัดสัมมาราม โดยไกด์คือ พี่สมเกียรติรักช่างของเรานะครับ ครับ ตอนผมอยู่ม.3 เอ้ยม.1 นะครับที่หนองปะหมอนะครับก็เคย ขึ้นมานี่หนึ่งครั้งก็หลายสิบปีแล้วนะครับ ก็ถ้าพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว แหล่งการเรียนรู้ต่างๆนะเชิงวัฒนธรรมผมว่าตรงนี้สามารถทำได้เลยวิวก็สวยต้นไม้ก็เยอะ นะครับตรงนี้ นักพัฒนามาแล้วครับพี่สมเกียรติของเรา มีอันซีนอย่างหนึ่งนะครับ น่าจะเป็น ผึ้งหรือ ต่อมาทำรังนะครับอันนี้ โอ้ใช่นะครับใช่นะครับ ครับก็ ถ้ามีป้ายมีอะไรหน่อยพัฒนานะครับ กับเซียนหวยไม่ควรพลาดนะครับ